อร่อย วันนี้เรามาชวนเห็ดแครงที่ข้างเดิน ที่ตอขามใต้ขึ้นสูงๆ เร่งๆ หลายสายจะหมด แล้วก็เอามาล้าง ล้าง ล้าง แล้วเอามาทำเมนูอะไรสักอย่าง เสร็จแล้วเราก็มาทิ่มเครื่องครับ ใส่เครื่องแกงเท แล้วก็ใส่เคยน้อยๆ แล้วก็ใส่ดีปลีเข้าไปน้อยๆ แล้วก็ใส่เมนูปรุงรสทุกอย่างครับ ผงชูรสมั่ง รสดีมั่ง ใส่เข้าไป แล้วก็ล้างเห็ดแครงครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในครกเนี่ยครับ แล้วก็ตำไปพร้อมๆ กับเครื่องแกงเลยครับ แล้วก็ทิ่มเข้าไป ทิ่มลงไป แปลด แปลดลงไปครับ ยนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับ เรายนลงไปให้มันเข้ากันระหว่างเห็ดแครงกับเครื่อง พอเสร็จแล้วเราก็ตักออกมาครับ ตักมาใส่พักเอาไว้ในถ้วยก่อน เดี๋ยวเราจะทำห่อหมกเห็ดแครงครับ แต่เดี๋ยวไปเอาใบกล้วยมา เอาใบกล้วยมาย่างน้อยๆ ครับ แล้วก็เอาไอ้เห็ดแครงทรงเครื่องแล้วใส่ไข่ลงไปกันครับ สักหน่อย ให้มันหอมหวนและมันนุ่มนวลยวนใจในอารมณ์ ใส่ลงไป จางลงไปนะครับ แล้วก็คน คน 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 มาไม่ใช่ คนนั่นแหละ คนเข้าไป คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ ให้มันเข้ากันกับไข่อัน แล้วก็เอาใบตองมาเตรียมพัก แล้วก็ตักใส่ไว้ในใบตอง ตักใส่เอาไว้ เดี๋ยวเราจะทำเหมือนห่อหมกก็แบบนั้นแหละ ใส่ในถา เชื่อ อย่ารบกันแล้วเว้ย วิทำกับข้าวขึ้นจูดป่านั้นมาได้แล้วกับข้าวกู เสร็จแล้วเราก็กลับ อ๋อ เรียกว่าเอาไม้มากลัดเอาไว้ นู่นๆ หยิบไม้มาเดียว นั่นอยู่ตั้ง เลยกลัดไม้เข้าไป อย่าให้มันหล่นลงมา ให้มันอยู่ข้างใน ฮัลโหล เสร็จแล้วก็เปิดแก๊สให้ดังครก เอาน้ำใส่ไปในก้นทะน้อยๆ ครับ แล้วทีนี้เราก็เอาสิ่งนี้โยนลงไปที่ก้นทะ ตั้งไว้สักพัก เปิดแก๊สให้เบาๆ นะครับ ให้เบาที่สุดเลย ไม่งั้นเดี๋ยวไหม้หมดกว่าครับ แล้วไปนั่งเคล้าหน้าเรือนสักพัก เสร็จแล้วก็มาแล มาแลแล้วก็พลิก เอาหน้าไว้หลัง เอาหลังไว้หน้าสักเดียว แล้วก็ปิดฝาไว้สักพัก นี่เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้ว นี่ก็คือเห็ดแครงทรงเครื่องนะครับ พระเอกของเมนู พระเอกของเราวันนี้
ฝีมือ
หอมฉุย แล้วก็วันนี้เรากินกัน ยำปลาป๋องกับส้มลิงปิง แล้วก็แกงส้มปลาบอก
ปลาปากปลอกก็เยอะ
แล้วก็นี่
แกงน้ำเคย
แกงน้ำเคย
ใส่ปลาย่าง นิ่งนัง
นิ่งนัง มาหวดกับพี่น้อง หวด เดี๋ยวลองชิมอันนี้ดิ นิ่งนัง มาครับ ลองชิมเลย เห็ดแครงทรงเครื่อง นี่คือเห็ดแครงนะครับ ใส่ในใบตองแล้ว ลองชิมเลย ลองชิมเลย
นี่มันคั่วกลิ้งเลย
กินแล้วแกงวัวแล้ว อ่ะ มันแกงวัวเลยจริง สุดยอด เห็นไหม
อะไรวะ
เห็ดแครงทรงเครื่อง
อยู่มันแกงเนื้อเลยนะ
เดี๋ยวกินมันแกงวัวเลยดิ
เนาะ
เนี่ย
หอม ไปเลยเหรอ
หอมใบตอง
เนาะ แกงเนื้อ
เออ แล้วแกงวัว กินมันแกงวัวเลยนะ
ถึงเครื่อง บอกลาสองคำ อร่อยเว้ย อร่อยเว้ย
ได้ลงเลยปรับมองไม่ดิ
นั่นน่ะ โอ้ย อย่าเลยนะ
อ่ะ ผ่านเลยนะ ลิงปิงนะ
กับส้มมะลิงปิง
โอ้ นิ่งนั่งนี่เว้ย
อยากได้เปรี้ยวๆ ไว้นะ อร่อยอะ นี่อะไรอีก อะไรอีกของฮะ
เห็ดแครง เห็ดแครงทรงเครื่อง
โอ้ จริงนี่ไม่ใช่เรื่องมายอเลยเดี๋ยว ว่าแกงแล้ว
กินแกงวัวเลย
ลองทำกันเลยพี่น้อง เออ ลองเลย ลองเลย
อร่อย เฮ้ย โคตรแบบบอก
ปลาปากปลอก
ปลาปากปลอก แล้วมันขี้บอก
เออ มันบอกก็ไปตัว ก็อยากปลาปากปลอก